ค่ะ ตอนนี้นะคือหมาของเพื่อนบ้าน หายหลุดออกมาที่ไงเจอแล้วเนี่ยอยู่นี่ ขี่จักรยานเข้ามาในนี้เลย นี่หนีออกจากบ้านมาลักกี้ ลักกี้ ลักกี้ พอละ ลักกี้มานี่แล้วลูกมา มา ลักกี้มา โอ้ด้าลักกี้ มานี่มาเล็กมา หนีออกจากบ้านมาได้ไงมานี่เร็ว ไปเร็วเร็ว มานี่ ไปกลับบ้านเลย แหม มานี่มามามาไปบ้านเลยเร็วๆกลับบ้านเลยเร็วมานี่เลยเร็วๆ ไปเร็วๆอย่าหนีมาแบบนี้สิลูกเอ้ย นู่นแม่ยืนรออยู่นู่นเร็วๆเร็วเร็ว <laughs> เข้าบ้านไปแล้ว <laughs> บ้านอยู่ใกล้กันค่ะ <laughs> เมื่อกี้นี่พี่เดินไปหาที่บ้านเห็นหมาไหมหมาเห็นหมาไหมหมา หมาหายโอ้ย แม่คิดแหม่มคิดว่าเขาน่าจะอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเขาอ่ะชอบไปเล่น แฟนพี่เขาชอบพาไปเดินเล่นตรงนั้นคิดว่าน่าจะไปตรงนั้นอ่ะเจอจริงๆด้วย <sighs> กำลังทำสวนอยู่เลยค่ะเนี่ยเห็นขากางเกงไหมเนี่ย มอมแมมไปหมดเลยเดี๋ยวไปทำสวนต่อค่ะ นี่ค่ะแหม่มก็ต้องใช้กรรไกรนะคะ ใช้กรรไกรตัดค่ะวันนี้แหม่มใช้กรรไกร3จังหวะค่ะ3จังหวะเพื่อช่วยผ่อนแรงนะคะ เนี่ยถ้ากิ่งใหญ่ก็ตัด3ครั้งอ่ะมันจะช่วยผ่อนแรง ถ้ากิ่งเล็กเนี่ยครั้งเดียวมันก็ขาด เพราะฉะนั้นกรรไกรแบบนี้จะตัดกิ่งใหญ่ ได้ด้วยไม่นานนะถ้ามีแค่จังหวะเดียวแล้วไปตัดกิ่งใหญ่นี่มันจะเหนื่อยมากค่ะ นี่ค่ะ นี่สอง นี่ทำแบบนี้ เนี่ยกิ่งใหญ่ๆเห็นไหมก็จะตัดได้ ตอนนี้นะคะแบมกำลัง เก็บกระหล่ำปีดาวค่ะอันนี้ เดี๋ยวจะให้โอบาจังเนี่ย ข้างหลังบ้านเนี่ยค่ะ วันนี้แหม่มทำความสะอาดสวนค่ะถอนหญ้าเตรียมละเดี๋ยวเผื่อจะปลูกผัก นะคะฤดูกาลใหม่แล้ว นี่ก็เดี๋ยวจะให้ตะกร้าสานไปด้วยเลยเพราะว่า แหม่มสานไว้เยอะ นี่ค่ะ อร่อยดีนะเนี่ยต้มจิ้มกับมายองเนสก็อร่อย อบก็อร่อย อือหือ ปลอดสารทานอร่อย โอ้โห ลูกใหญ่มากเลยนะเนี่ย นี่ค่ะ ลูกมันใหญ่จริงๆ อบก็อร่อย เอาตัดตรงนี้ออกนะ แล้วก็เอาไปต้มนะ ผ่าก่อนนะคะ ผ่าแบบนิดนึง ผ่าก้นนิดนึง อือหือ เยอะเลย ใส่ตะกร้าน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เตรียมไว้ให้เมื่อกี้นะ
こんな伸びちゃって。
あ
出てきちゃった。チンゲン菜。
あ、
頑張ったでしょう。
はい。
<laughs> 私にしては。
ありがとうございます。
食べてください。
炒めね。美味しい。うん。เอาให้หนู
โอบาจังเขาถามว่าต้นไม้ต้นเนี้ยใช่ต้นไม้ที่เอามาจากบ้านป้าใช่ไหมก็เลยบอกว่าใช่ค่ะ ป้าก็เลยตกใจว่าเอ้ยทำไมมันขยายแบบว่าขยายพันธุ์ได้เร็วขนาดนี้โตเร็วขนาดเนี้ยใช้ดินพิเศษอะไรหรอหรือว่าอะไรทำไมดินตรงนี้ดีมากใช่ไหมทำไมมันถึงขยายได้เยอะมาก มันเป็นดอกไม้สีม่วงๆค่ะวันหลังจะถ่ายให้ดูนะคะ
จีนอนรอเลยเหรอลูกเดี๋ยวจะตะครุบเขาเนี่ยค่ะ พอเห็นหมาตัวอื่น ดู <laughs> นอนรออีกแล้ว พี่จีทำไมอะลูก เนี่ยค่ะ พี่จีขนสวยมากเลย เพราะว่าพี่จีเลี้ยงในบ้าน แต่ส่วนน้องอีกตัวหนึ่งอะเขาจะเลี้ยงข้างนอกบ้าน โอ้โห พี่จี ใช่ <laughs>
冷たいな。こっちはお構いなしだけど。
<laughs>
かな。
<laughs> ดูขน
あ、すごい。
ดูขนของตัวนั้นค่ะ ขนหลุดเลย
すごいね。
อิจิโร่
ね、様子見てるね。
<laughs> ใช่ <laughs> โอ้อิจิโร่อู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 
ね、毛抜けないの？
あ、抜けるよ。
とってもとってもこれ。
これ毎日やる。
あ、毎日か。
はい、毎日やる。
私2、3時から。
あはは。
もうキリがないの。部屋の中なんだよね。
はい、そうです。
だからいいよね。ちょっとこう、外だからうち。
うん。
綺麗だなと思って。
はい、ありがとうございます。
じゃあね。
はい。พี่จิเลี้ยงในบ้านไงคะ เนี่ย พี่จิเลี้ยงในบ้านขนสวยเมื่อกี้เนี่ย โอบาจังเขาบอกว่า พี่จิอ่ะ ขนไม่ร่วงหรออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกพี่จิขนร่วงทำทุกวันค่ะทำทุกวันก็เลยจะขนสวยแบบนี้แล้วก็เลี้ยงในบ้าน ส่วนโอบาจังบอกว่าของเขาอ่ะ เลี้ยงนอกบ้านไง <coughs> เลี้ยงนอกบ้านแล้วก็3 วัน 2-3 วันถึงจะ2-3 วันถึงจะแปรงขนทีนึงอะไรอย่างเงี้ย แต่ของพี่จิแปรงทุกวันแล้วก็เลี้ยงในบ้านก็เลยหล่อแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะหมานะ ถ้าเลี้ยงในบ้านนะคะ ถ้าเลี้ยงในบ้านแล้วก็จะอายุยืนค่ะ นะ หมาถ้าเลี้ยงในบ้านจะอายุยืนกว่าหมา ที่เลี้ยงข้างนอกบ้าน แล้วก็ มีเพื่อนๆถามว่าเป็นห่วงเรื่องขนเดี๋ยวจะเข้าจมูกเข้าปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก่อนที่จะเลี้ยงเนี่ยเคยปรึกษาหมอแล้วนะคะ เลี้ยงหมากับเด็กอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หมอบอกว่าขนหมาเนี่ยไม่สามารถเข้าไปในปอดของคนได้นะคะ คือให้ระวังเรื่องความสะอาดระวังเรื่องน้ำลายค่ะ น้ำลายของหมาน้ำลายของแมวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ระวังตัวนั้นมากกว่า อันนั้นจะมีเชื้อโรคค่ะ นะ แต่ส่วนขนนี่คือเราทำความสะอาดทุกวันนะคะ นะ มันก็โอเคค่ะ เลี้ยงด้วยกันได้นะ พี่จีนะชอบเดินตรงนี้ค่ะ ทางต้นหอม <laughs> นี่คือต้นหอมญี่ปุ่นนะคะ นี่เขาปลูกต้นหอมญี่ปุ่นกันเต็มไปเลย เดี๋ยวตรงนี้ก็คิดว่าเขาน่าจะปลูกมันนะ มันเทศ จิโร่ครับ สุดรอเร็วๆลูก แม่หนาวแล้ววะลูกอิจิโร่ไป พี่จีค่ะเขาชอบเดินไปฝั่งนู้นที่เป็นทะเลค่ะ แต่ว่าลมมันแรงพ่อแว่นเขาชอบพาพี่จีไปเดินที่ทะเลไงคะพี่จีก็ชอบฝั่งนั้น อ่ะพี่จีไม่ไปแล้วครับ ลมแรงนะ นี่เราก็เดินกันมาไกลแล้วนะเร็วๆสุดรอแล้วเร็ว อะไรสุดหล่อเนี่ย อะไรสุดหล่อเนี่ยค่ะ สนามหญ้าตรงนี้ก็ดีนะคะ เนี่ย พอมีสนามหญ้าแบบนี้ใกล้ๆบ้านค่ะ ก็เดินพาพี่จีเดินเล่นสบาย บางทีก็โนอาก็มาวิ่งกับพี่จิค่ะ แต่ว่าวันนี้อากาศหนาว เลย กลัวไม่สบายเลยให้อยู่บ้านนะคะ โอเคแล้วเดี๋ยวคลิปนี้ไปก่อนนะคะ หนาวแล้วเย็นมือแล้วค่ะ